โครงการ U ทู T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วเพื่อพัฒนาประเทศที่ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ตำบลบึงเนียมเป็นตำบลที่ลำน้ำพองไหลผ่าน ประชากรประกอบอาชีพทำนา และปลูกผักจำหน่ายเป็นหลัก โครงการ U ทู T ตำบลบึงเนียม มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วุฒิศาสตร์ โชคเกื้อ เป็นผู้ประสานงานร่วมกับศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพโรจน์ ประมวล คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และทีมงาน ขับเคลื่อนงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเนียม กรมวิชาการเกษตร และกรมการข้าว เริ่มโครงการได้ทำการประเมินศักยภาพตำบล ตามเป้าหมายตำบลในการเอาชนะความยากจน พบว่า ก่อนเริ่มโครงการ ตำบลบึงเนียม เป็นตำบลที่ยังไม่สามารถอยู่รอด ภายหลังการดำเนินการโครงการ ตำบลบึงเนียม ยกระดับเป็นตำบลที่มุ่งสู่ความพอเพียง โครงการ U ทู T ตำบลบึงเนียม ดำเนินการร่วมกับโรงเรียนบ้านดูครุราชวิทยา และโรงเรียนบึงเนียม บึงไคร่นุ่นท่าหิน และเครือข่ายผู้ปลูกผักตำบลบึงเนียม พร้อมติดตั้งโรงเรือนอัจฉริยะเป็นต้นแบบการปลูกผักเพื่อยกระดับแปลงผักสู่มาตรฐาน จี เอ พี ให้แก่ชุมชนนำไปขยายต่อ พร้อมพัฒนาตราสัญลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ โดยการวางแผนการผลิต การตลาด และแรงงาน การพัฒนาต่อยอดแปลงผักสู่การท่องเที่ยวและฟาร์มออนไลน์ และการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โรงเรือนอัจฉริยะ ร่วมกับชุมชนและองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเนียม โครงการได้จัดทำแอปพลิเคชันบึงเนียม เพื่อการวางแผนการผลิต การตลาด และแรงงาน การพัฒนาต่อยอดแปลงผักสู่การท่องเที่ยวและฟาร์มออนไลน์ และการยกระดับแปลงผักสู่มาตรฐาน จี เอ พี การพัฒนาตราสัญลักษณ์และบรรจุภัณฑ์ และการจัดตั้งโรงเรือนอัจฉริยะ แอปพลิเคชันบึงเนียมประกอบด้วย สาม หน้าต่าง ประกอบด้วย หนึ่ง ตลาดชุมชนออนไลน์ ผู้ซื้อติดต่อเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สอง ระบบฐานข้อมูลแปลงเกษตร เป็นระบบบันทึกก่อนการลงปลูกจริง เพื่อป้องกันสินค้าล้นตลาด ช่วยเกษตรกรสามารถวางแผนบริหารจัดการเพาะปลูกในระยะยาว ช่วงฤดูกาลไหนควรปลูกอะไร ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบผลผลิตล่วงหน้าได้ สาม ตลาดแรงงาน ระบบการจ้างงาน และสมัครงานในพื้นที่ อาจเป็นการจ้างงานในระยะสั้นและระยะยาว เพื่อสร้างรายได้เสริมให้แก่เกษตรกรและคนในชุมชน ช่วยลดปัญหาการว่างงาน และการเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทัน เนื่องจากแรงงานไม่เพียงพอ และตรวจสอบข้อมูลผู้รับจ้างและนายจ้างเพื่อความน่าเชื่อถือในการทำงาน